สวัสดีจ้า สาวอุดรกินง่ายจ้า หลังจากไปเก็บเห็ดมาเนาะจ้าก็สิพาพี่น้องมาตัดขาเห็ด เพื่อที่สิแกงเนาะจ้าแกงลาวๆคือสิแซ่บจ้า อ่ะจ้า มาตัดซอยแหน่หลายๆพี่ โอ้ยเบิ่งแหน่ อ่อมป้อมอยู่ ฟ้าวเก็บจ้าบ่แม่นหยังดอก ฝนสิตกห่ำ ฝนครึ้มมาจ้า สิมาตัดไว้ถ้าแกงจ้ะ แกงใส่น้ำเอาเจาะจ้ะคือสิแซ่บ ตัดแล้ว เอาไปแกง เป็นจั่งใดจ้าวันหยุด พากันไปเที่ยวไสจ้ามื้อนี้ สาวอุดรก็บ่ไปไสเข้าป่าเห็ดละจ้าอยากกินแกงเห็ดโอ้ยเห็ดออกหลายจ้าลางหม้องเขาเจ้า เก็บว่าซั้น อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้าได้หลายอยู่ ฟ้าวเก็บ ฝนก็สิตกแม่จ้ามันครึ้มมาเนาะ ฟ้าวมาฮอดบ้านพอดีฝนกำลังลงเม็ดละจ้ะลงเม็ดละอืม ดูแต่ดอกน้อยๆตะมุตะมิจ้าค่ำละค่ำละดอกนี่แกงแซ่บๆจ้าใส่ ผักอีตูเนาะจ้ะในสวนเต็มผักอีตูจ้ะบักพริกหน่วยบัดนี้โอ้ยบักพริกลอยจ้ะมาข้าวเหนียวแล้ว นึ่งข้าวเหนียวแซ่บๆจ้ะตำแจ่วพร้อม ตำแจ่วพริกดิบเนาะจ้ะ สิแซ่บ มาเด้อมาตัดนำกันจ้ะตัดขาซอยกัน บ่เคยได้พ้อเห็ดหลายจั่งซี้จักเที่ยจ้ะ อยู่บ้านเราก็ ไปเก็บแต่ก็บ่ได้หลายปานนี้ ออกคักจ้ะ อันนี้ไม่ได้ดอก อันนี้ดอกใหญ่ อืม สิแกงลาวๆแซ่บๆอันนี้ อันนี้ย่างงามเลยจ้ะนี่โอ้ย ส่งเข้าประกวดแล้วนี่ย่างใหญ่เลยจ้ะ ดอกใหญ่คัก ขาย่างแน่นเลยจ้ะย่างแก่นเลย ตัดดังพุดพวดพุ่นเลยนี่ มันขามันจ้ะแกงหวานๆ เฮ็ดอันนี้บ่ต้องแกงใส่ข้าวเบียร์นะจ้ะ แกงธรรมดานี่ล่ะใส่น้ำมะขามเปียกโอ้ย ใส่ผักอีตูหลายๆจ้ะแซ่บ สิพาไปเก็บอีกอยู่จ้า อันนี้ฝนคือจังสิตกนะ ลงเม็ดล่ะ ตัดขามันออกหลายๆ เอาเสียมันไป เอาเสียมันไปใส่กระถางสิออกบ่ฮึจ้ะ เอาฮอดเสียมันมานำ สิออกบ่ฮึ บ่ออกดอกเนาะ บ่แม่นปลาน่ะเนาะ เบิ่งกันนี่อัน แม่งอัน ตัวทากนะจ้ะกินหัวมันแต่ว่าขามันได้อยู่เอาเก็บมาคือเก่า ดอกนี้มากหลาย ย่างอวบ อยู่เมียงนอกก็ได้กินดีอยู่จ้ะเห็ดก็ได้ฮอดยามมันก็ไปเก็บจ้ะ บ่มีรถไปให้ เอื้อยเพิ่นล่ะจ้ะมารับ ไปนำเพิ่น เพิ่นพาไปเพิ่นรู้จักป่า เห็ดอื่นน่ะเก็บบ่เป็นดอกจ้ะเห็ดเก็บเป็นแต่เห็ดผึ้งนี่ล่ะจ้ะเห็ดผึ้งหวานเขาเอิ้น เห็ดอันอื่นก็บ่เก็บเก็บบ่เป็นย้านมันเบี้ยเนาะจ้ะ เห็นขาวๆลื่นๆ แต่มันกินได้จ้ะเห็ดกินได้ อืม ตัวทากถากินนะจ้ะนี่ ญาติมันมาคือเก่า ซุมันสิเห็นเนาะ โอ้ยเห็ดผึ้งเลียดจ้ะอันนี้เห็ดผึ้ง อันนี้แซ่บจ้ะย่างปุรุดปุรุดเลยได้นี่แกงจ้ะได้ดอกเดียว อันสิตัดขาอยู่หันก็สิ ฝนตกค่ำซั่นเด้ ฝนก็สิตกค่ำก็เลยฟ้าว มาตัดอยู่บ้านเฮา บ่เป็นหยัง ก็สิได้แกงหม้อ ใหญ่หนึ่งล่ะจ้ะ ไปรอบนี้บ่เสียใจเลยจ้ะ บ่ผิดหวัง ได้เห็ด มาแกงหนึ่ง มาจ้ะ ตัดปึ๊บเดียวค่ะเห็ด ไม่ได้ตัดยาก พาพี่น้องมาแกงกินแซ่บๆนะจ๊ะ ขาใหญ่ขนาดนี้จ้ะ นี่ดอกน้อยๆงัดเอา งัดเอาในดินจ้ะ ดอกละค่ำสาวอุดรสิบ่ตัดนะจ้ะนี่ ดอกจำนี่ แกงลงไปมันยุบเองจ้ะ นี่ ดอกละค่ำไปเลยจ้ะ บ่ แซ่บ ได้เป็นหม้อใหญ่หนึ่งพุ่นแล้วนะ เคยไปเก็บแต่เขาดงเขาโคกนะจ๊ะ อันนี้ป่าแปนเออเตอร์เด้อจ้ะย่างเข้าไป แปนดีหลาย สองสามมื้อนี่แตกแผ่นดินขึ้นข่อยว่า มันหลายหลายจ้ะ ดอกน้อยๆนี่ล่ะนี่ โอ้ย ท่านกับท่านจ้ะ เก็บมาไว้หลายๆ ตัดใส่ถุงไว้จ้ะ ใส่ซองฟรีซไว้ถ้าแกงอีกจ้ะ ได้อยู่ ปีกายข่อยก็ไปเก็บอยู่ ได้หลายคือกันจ้ะ แกงแซ่บๆ เก็บมาใหม่ๆหวานคักขนาดเด้อจ้ะนี่แกง อันนี้หัวขาด นี่จ้ะได้ขาดแบบไงมึง เห็ดหลายๆ สิแกงสู่พี่น้องกินแซ่บๆจ้ะ ได้ผักอีตู ข้อยละคิดอยากแหละ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ ซดน้ำร้อนๆ เข้ากันหลายกับบรรยากาศ อืม เนี่ย เห็ดผึ้งบ้านเฮาก็แพงอยู่เด้เนาะจ้านี่ โลละบ่แม่นสามร้อยพุ่นบ่โอ้ยฝนลงพุ่นว่ะโอ้ยมาฮอดบ้านพอดีข่อยจะแม่นเป็นหยังบุญ โอ้ย บุญจ้าโอ้ย ดีแล้วข่อยบ่ตัดขาอยู่หั่นคันตัดขาอยู่หั่นบ่เหลือจ้าฝน อืมอืมได้ยินบ่จ้าเสียงฝน ตกคักตกแน่เด้อจ้าฝนโอ้ยพุ่นน่ะแห้งหลายจ้า สวดสวด ป้าดพี่น้องลมคักเบิ่งเบิ่งข่อยพามึงเจ้าไปเบิ่ง ลมคักลมคัก ฝนจ้ะ น่ะ ลมโอ้ยตกแห้งคักอีหลีเลยจ้ะฝน ข่อยมาฮอดบ้านพอดีจ้ะโอ้ยโอ้ย ซะแม่นดีคัก มึงดูจ้ะฝน มึงมันลมดูจ้ะโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มึงดูจ้ะ ข่อยมาฮอดพอดียังว่ายังมาข่อยบ่ตัดขาเห็ดอยู่หั่น เฮ้ย ตัดมาแล้วก็ได้หลายอยู่จ้ะ เด หลายบ่จ้ะนี่ นี่ พาพี่น้องแกงจ้ะแกงแซ่บๆนะจ้ะ พร้อมคลิปหน้าแล้วจ้า